Sometimes I say that I want you back, but I don't know if I do. Sometimes I think about the good days we had, but there were bad days too.
สวัสดีค่ะ มาเก็บเห็ดนะคะ ก็ป่าเก่าเนาะ น่าจะมีคนมาเก็บแล้วนะคะ มาเก็บตามหลังเขาอะ เห็ดผึ้ง ดูอันนี้นะคะ น่าจะมีคนมาเก็บแล้วนะคะ เห็ดผึ้งเนาะ เห็นไหม เนี่ย ดู เฮ้ย ไปค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลยเนาะ ช่วงนี้ก็ติดเรียนค่ะ นี่เจอเห็ดมะนาวค่ะ นี่นะจ๊ะ นี่ อุ้ย ดู ยังไม่ได้ไปซื้อถุงมือเลยนะ <laughs> ต้องแกะออกนะคะนี่ ลอกออกแบบนี้นะ รอบที่แล้วนะคะ ก็เอาไปผัดกะเพรานะ แล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้นะคะ กินตอนช่วงหน้าหนาวอ่ะ นี่นะคะ ตัดเห็ดผึ้งกัน ไม่รู้ว่ากล้องชัดไหมนะคะ อุ้ย หนอนทาก ได้แต่หัว เห็ดมะนาวค่ะ จิ๋วมากเวอร์ เห็นไหม มิวเจอ มิวว่าช่วงนี้เห็ดผึ้งน่าจะขึ้นนะคะ แต่น่าจะมีคนมาเก็บแล้วนะ ดูอันนี้ นี่เล็กมาก มิวเห็นรอยตัดเนาะ อันนี้ก็เอาไว้ก่อนดีกว่า หรือว่าจะเอาไปเลยดีนะ นี่นะ อันนี้ก็เห็ดผึ้งนะคะ เอาไว้ก่อนเนาะ เนี่ย เห็ดดำ ฮะ Mitä? Paljon vai? มิกะ หมิวว่าถ้าเจอให้ตะโกนเรียกฉันนะ นี่นะคะ ดูมิกะหอบเห็ดมา ไปดู Paljon. ซุปปิโลนะคะ นี่ ดู ค่ะ มิวเจอนี่เลย เห็ดผึ้งนะคะ นู่นเห็นไหม นู่น มิวว่าเหมือนป่าเนี้ย เห็ดผึ้งมันเพิ่งขึ้นอะเนาะ นี่ นี่นะคะ สองดอก Ei vielä kävele tuolla. Mutta ei ole eka. นี่นะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลย โห แน่นมาก ดู บางคนเขาก็ถนัดดึงเอียงเนาะ ก็แล้วแต่นะคะ นี่ มาค่ะ มาตัดขากันนะคะ นี่ <laughs> เห็ดดำกำลังขึ้นเลยนะ ดู วันนี้วันเสาร์นะคะ ก็เลยได้มาเก็บเห็ดเนาะ คือเรียนงานก็เยอะนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะ พอมาถึงบ้านมันก็เหนื่อยแล้วอะ นี่ น้ำมูกไหล หนาวแล้วนะคะช่วงนี้ที่ฟินแลนด์ เมื่อวานก่อนพายุเข้า โอ้โห หมิวเดินไปโรงเรียนหนาวมาก เขาบอกว่าไฟก็จะดับด้วยนะคะ ถ้าเดินอะไรเงี้ยต้องระวังนะ เพราะว่ากลัวเสาไฟฟ้า พวกต้นไม้มันล้มทับเสาไฟฟ้าอะไรเงี้ยนะคะ ต้องระวัง นี่จ้า แน่นมาก อยากให้เจออีกสัก 2-3 ดอกเนาะ ไม่มีเลยอะ เห็ดดำเดี๋ยวค่อยไปตัดที่บ้านดีกว่า ป่าเนี้ยไม่ได้มาแบบนานแล้วนะ ส่วนมากนู่นจะไปเก็บแถวๆบ้านไอ้ป่าแถวๆบ้านนะคะ นี่ เห็นไหม มิว่าแล้วเห็ดผึ้งมันเพิ่งขึ้นนะคะ ป่าเนี้ย นี่ เฮ้ย 2 ดอกค่ะ ดูเห็นไหม 1 2 เราก็เก็บเอาเอนี้นะคะ นี่เห็นไหม เราก็เก็บเอาอันนี้ อีกอันนึงก็ทิ้งไว้ก่อนเนาะ ให้มันโต นี่จ้า สวยมาก เห็ดเหลืองค่ะ นี่นะจ๊ะ นี่ มันน่าจะหมดแล้วมั้งเห็ดเหลืองอะเนาะ ไหนอีก นี่อีกดอกหนึ่ง เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันก็ได้เยอะ เจอเห็ดขอนนะคะ นี่ เพื่อนๆค่ะ นี่ โอ้โห เยอะมาก ดู เห็ดขอน นี่นะคะ หนึ่ง ก็ฝั่งนี้ เห็นไหม นู่นนะคะ มาค่ะ มาเก็บกัน เนี่ย เดี๋ยวค่อยไปทำความสะอาดที่บ้าน นี่ หมิวได้ยินเสียงเหมือนมีคนมาตัดไม้อะ ตัดไม้ ตัดต้นไม้นะคะ นี่ เอาไปผัดอร่อยมาก นี่นะคะ นี่ กำลังอ่อนๆเลยนะ กล้องสั่นกล้องมัวก็ขออภัยด้วยนะ เจอเห็ดผึ้งอีกแล้วนะคะ ลูกเจี๊ยบ นี่ นี่ เจอไหมคะ เฮ้ย มันกำลังขึ้นนะคะ ดู นี่ แล้วก็ มีตรงนี้ด้วยนะคะ นี่เห็นไหม ไม่ว่าหมิวเอาไปเลยดีกว่า นี่นะ นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปตัดขากันเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ เจออีกแล้วหมิวเก็บตามหลังเขานะคะ บางทีเขาก็ไม่เห็นหมดเนาะ นี่นะ เฮ้ย เหลือแต่หัว <laughs> โอ้ย นี่นะคะ เหลือแต่หัว <laughs> นี่ ดูเห็ดขอนนะคะ มันเพิ่งขึ้นนะจ๊ะ เห็นไหมเนี่ย นี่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  เก็บเลยดีกว่า เนี่ยกำลังผัดอร่อยนะคะ ขนาดเนี้ย นี่ เห็นไหม อันนี้เอาไว้ก่อน เฮ้ย ฝั่งโน้นด้วย เยอะมาก ไปค่ะ ไปเก็บฝั่งโน้นด้วยนะคะ กลิ่นอะไรไม่รู้นะคะ เหม็นมากเลยอะเหมือน เขา เหมือนขี้หมูบ้านเรานะ หรือว่านะ เนี่ย เห็ดขอน เฮ้ย ดูอันนี้นะจ๊ะเฮ้ยเฮ้ย Oh my god ทาก ตกใจเลย นี่ เจออีกแล้วค่ะ อันนี้เป็น เห็ดลายเนาะ นี่นะคะ ก็ ยังกินได้อยู่นะ เห็นไหม กินได้อยู่ มาค่ะ เพื่อนๆค่ะ มาตัดขากัน นี่นะคะ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว เพราะว่าได้ พอดีแล้วนะคะ มีกะเข้ากะดึกด้วยไง วันนี้หยุดอีกทีวันจันทร์เนาะ มิวก็นอนคนเดียวนะคะ คืนนี้ก็จะทำงานให้เสร็จเลยนะ เป็นงาน PowerPoint อะเหมือนเราไปสัมภาษณ์ที่ฝึกงานของเรานะมิวโทรไปเมื่อวานเนาะเขาก็ดีมากเลยนะ เขาว่าเออเดี๋ยวฉัน ส่งอีเมลไปหาเธอนะคำตอบอะไรเงี้ยนะคะ ก็ดีมาก ไปเรียนนะคะ ก็เวลาพูดผิดนะคะ ก็โดนล้อทุกวันอะ เวลา present งานอะไรเงี้ยนะคะ เราพูดยังไม่คล่องเนาะ เหมือน เราเข้าใจนะ แต่ เหมือนอธิบายให้ มันยาก เวลาตอนที่เราอธิบายอะเข้าใจไหม เวลาเราจะอธิบายคำนี้เราจะอธิบายให้เพื่อนๆให้ครูฟังอะมันยาก เมื่อวานหมิวกับเพื่อนนะคะโดนหัวเราะ เป็นคนต่างด้าวเหมือนกันนี่แหละไอ้คนอพยพเหมือนกันอะ เหมือนเขาอยู่ฟินนานแล้วเป็นตั้งแต่เด็กแล้วเนาะแล้วก็10 ปี20 ปีแล้วนะคะ เหมือนเขาพูดฟินคล่องแล้วอะ เวลาเรา present งานก็นั่งหัวเราะอะไรเงี้ยเออ ครูก็ว่าเฮ้ยทำไม มาหัวเราะอะไรเงี้ย ฟังเพื่อนสิ เพื่อนคนฟิลิปปินส์นะเขาว่าจะหยุดเรียนค่ะว่าจะเลิกเรียน ย้ายสาขานะคะ ฝึกงาน2 เดือน อยู่เฮ้ยสู้ไป ให้จบๆพร้อมกันอะไรเงี้ย <laughs> อันนี้เห็ดนะคะ เราต้องแกะดูข้างในด้วยนะเผื่อมันมีแมลง อะไรเงี้ยอยู่ข้างในนะ เดี๋ยวมิวจะไปดูอีกทีเนาะอันนี้ก็จะตัดแค่ขานะคะ จะไปแกงเห็ดดีกว่า เนาะเหมือนบ้านเราอะแกงอีสานอะ นี่นะ อันนี้ก็ เดี๋ยวมาดู ว่าจะได้ไหม อันนี้ใบมันน่าจะไม่ได้แล้วนะคะ เห็นไหม มิกะไปเก็บได้แต่เห็ดดำเลย ไอซุปปิโลอะ มิกะก็เครียดนะช่วงนี้เนาะเพราะว่า บริษัทเขาน่าจะปิด หรือเปล่า น่าจะเอาคนออกอะไรเงี้ยนะก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยว ถ้าว่างๆหมิวจะมาทำคลิปเนาะคุยกันอะไรเงี้ยนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ว่างเลย พากันเครียด ทั้งผัวทั้งเมียนะ นี่ กะนอนไม่หลับหลายวันแล้วนะคะ ข่าวเพิ่งออกเนาะ ว่าจะ ปิดบริษัทที่เขาทำงานอยู่นะคะ ก็เลย มิวก็งานเยอะด้วยนะ ไปค่ะ หาต่อจ้า นี่นะคะ โอ้ย นี่นะคะ แทน <laughs> มิกะได้แต่เห็ดดำเลยนะคะวันนี้ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ได้ประมาณนี้แหละวันนี้ ดู เห็ดหลากหลายนะคะ ขมนะคะเพื่อนๆค่ะ มันขึ้นแล้วเห็นไหมเนี่ย นี่ ก็จะเอาไปแกงนะคะ อุ้ยหลุด เห็นไหม เอาไปทำสลัด เฮ้ย เยอะมาก ดู นี่นะจ๊ะ มิกะเมื่อวานกลับมาบ้าน เหนื่อยมากนะ เพราะว่าไม่ได้นอน นอนไม่อิ่มหลายวันนะคะ ไอ้เครียด เครียดเรื่องงานอะ นั่นแหละ อัดยาไปก็ไม่หลับนะคะ เครียด ถ้าไม่มีงานก็ไม่มีเงินเนาะ คนเราอะ ช่วงนี้ก็ตกงานเยอะนะคะ พิษโควิด วันจันทร์เนี่ยแหละเขาจะมีนายกนะคะ นายกที่ฟินแลนด์เขาจะมา คุยนะคะ เรื่องนี้แหละ ที่บริษัทที่มิกะทำงานนะเขาจะมาคุยนะ มาประชุมกันนะคะ หารือกันนะว่าจะเอายังไงดีจะปิดดีไหมหรือว่า ถ้าปิดไปแล้ว จะทำยังไงต่ออะไรเงี้ยนะจะเอายังไงต่อ หารือกัน เพราะว่าบริษัทที่มิกะทำงานนะมันเป็นของรัฐ ที่ฟินแลนด์นะประมาณ 44% มั้ง แต่ก่อนอะครึ่งหนึ่งนะคะ แต่เขาขายไปอะ ขายให้ประเทศอื่นนะ นี่นะจ๊ะเดี๋ยวมิวค่อยมาทำคลิปคุยอีกทีนึงดีกว่าเนาะ วันนี้ก็ได้เห็ดหลากหลายเลยนะ เห็ด ก็จะเอาไปแกงนะคะรอบนี้ แกงเห็ดรวม เอาไปแกง แกงเห็ด แกงเห็ดมีน้ำยะนางแล้ว นี่นะจ๊ะ ดูนะคะ เห็ดปะการัง อันนี้เขาว่ากินได้นะจ๊ะแต่หมิวก็ยังไม่เคยลองนะคะเห็นไหมเนี่ย เนาะ ยังไม่เคยลองนะคะ ตรงนี้ด้วยนู่น เอาไปยำน่าจะอร่อยนะ ว้าย มิกะดูนะคะไม่กล้า ดูในเน็ตเนาะ แต่ไม่กล้าเสี่ยงนะคะ นี่นะ เห็นไหม นู่น นี่ แต่มิวเห็นมีคนเก็บเอาไปกินอยู่ แต่ยังไม่เคยลอง เพื่อนๆคะ มิวมาเจอดงเห็ดขอนเยอะมากอย่ากรี๊ดนะคะเดี๋ยวให้ดูฝั่งนู้นโอ้ my god คือ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะดงเห็ดขอน นี่นะคะเห็นไหมนี่ เทนเทนเทน นี่นะจ๊ะดงเห็ดขอนนี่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 เต็มไปหมดเลยอะเห็นไหม นี่เห็นไหมเฮ้ย เยอะมากเห็นไหมเนี่ย นู่นฝั่งนู้นนะคะเต็มเลย
Mitä sä sanoit?
เสียเนี่ยแต่มา เห็นไหม
Erilaisia aamupuolta sisällä.
เห็นไหม เนี่ย นี่นะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดู เห็นไหม โอ้ my god เยอะมาก แต่มันแก่แล้วนะคะ มันน่าจะแก่แล้วเนาะ เห็นไหมมิวก็เก็บไปแค่ ที่บอกนั่นแหละ ดูนะคะ ฝั่งนี้เยอะมากเลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูฝั่งโน้น นู่น โอ้ my god อย่ากรี๊ดดังๆในป่านะคะ คือจะบอกว่าเต็มป่าเลยนะจ๊ะ นี่นะ เห็นไหม นี่นะคะ โห ก็มันแก่แล้วนะคะ ก็ปล่อยไปเนาะ มันยังมีแบบอ่อนๆอยู่นะคะ แต่หมิวก็จะ ไม่เก็บแล้ว เพราะว่าเราเก็บไปเพียงพอแล้วนะคะ นี่ โอ้โห อันนี้ครั้งแรกเลยนะคะ ที่เจอแบบเยอะขนาดนี้ ดงเห็ดขอนอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูฝั่งนู้นด้วยนะ เนี่ยคือมันมีตามขึ้นแบบเนี้ย นิดๆ อันนี้อ่อนอยู่นะคะ เห็นไหมเนี่ย อันนี้ยังอ่อนอยู่ นี่นะ เห็นไหม เดี๋ยวจะให้ดูฝั่งนี้ นี่ มันเยอะมากเลยนะ เห็นไหม เต็มเลยนะคะ นี่ ฝั่งนี้ด้วย ดงเห็ด ดงเห็ด ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนู้นด้วยนะคะ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมนู่นน่ะนู่นน่ะ นั่นคือเห็ด เห็ดขอนนะคะ นี่นะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะถาม เฮ้ยทำไมไม่เก็บล่ะ อะไรเงี้ย กินไม่ทันนะคะ เห็นไหมเนี่ย อุ้ยจรอนคลางแม่บางโอนเอ้ย นี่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  ดูฝั่งโน้น นี่ ให้ดูชัดๆ ใกล้ๆดูอันนี้นะคะ นี่เห็นไหม ว้าว ดงเห็ด นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ มิวก็จะเก็บไอ้กลุ่มนี้เนาะ ส่วนไอ้กลุ่มอื่นนะคะมิวก็จะทิ้งไว้นะคะมิกาบอกว่าต้อง ไป กินได้นะคะ แต่ต้องไปต้มน้ำร้อนก่อนนะคะ น้ำหนึ่งเนาะ นี่นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ดูในอินเทอร์เน็ตเนาะมิกาบอกว่าขามันนะคะ ไม่ให้กินนะคะ ให้กินแต่เนี่ยตรงหัวมันแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม แต่ต้องเอาไปต้มน้ำร้อนก่อนเนาะ ก็เก็บไปทั้งหมดนี่แหละ นี่ โอ้โห นี่ เห็ด แต่มันเยอะมากเลยนะ
No se on just, ne kasvaa aika usein niin tämmöiseen vanhaan puuhun.
อืม เต็มตะกร้าเลยอ่ะ <laughs> หมิวไม่เอาไปเยอะหรอกเอาไปแค่นิดเดียวแค่นั้นแหละเพราะว่าเรากินคนเดียวเนาะ มิกะก็ไม่กินนะคะเลือกเอาแต่แบบอ่อนๆนะคะดอกอ่อนๆอะไรเงี้ย นี่อันนี้ไปแล้วก็ทิ้งไป แค่นี้แหละ เขาก็แนะนำเรานะมิกะเนาะก็ไม่อยากให้กินนะคะ ก็ให้กินแต่หัวมันเนี่ยตรงเนี้ยตรงขามันนะคะก็เอาทิ้งนะ มันเยอะมากค่ะทุกคนดูนะจ๊ะ ดูอ่ะคือหมิวอยากเก็บนะแต่มันเยอะเกิน <laughs> เห็นไหมเนี่ย ก็จะเลือกเก็บแต่อันที่แบบดอกอ่อนๆนะเนี่ยสวยมากเลยอ่ะโอ้ยอยากเก็บ เฮ้ยดูนะคะนี่ ดูนะจ๊ะ อดใจไม่ไหวค่ะ เราต้องมาเก็บอ่ะ นี่ อดใจไม่ไหวจริงๆหุยมันเยอะมากเลยมิวก็เก็บเอาแต่ดอกอ่อนๆเนาะ อุ้ยมีทากอยู่ข้างในด้วยอ่ะ ทาก มันเยอะมากเลย
Se sanoo, että paras maku on niinku tämmönen nuori, mikä ei ole auki vielä. Tämä on niinku kiinni vielä. Tämä, näin.
อ๋อ โอเค มิกาบอกว่าอันเนี้ย จะอร่อยมากเลยนะคะไอตอนที่ยังไม่เปิดตรงนี้มานะคะ คือจะอร่อยเนาะ แต่ถ้าเปิดแล้วมันจะแบบไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ ก็จะตัดเอาขามันออกนะ เนี่ย หุย ดงเห็ด เต็มตะกร้าเลย อันนี้ก็ปล่อยไว้นะคะเพราะมันเริ่มแก่แล้วเนาะ นั่งดูเห็ด นี่ เก็บเห็ดต่อเก็บเห็ดเสร็จแล้วนะคะก็จะไปออกกำลังกายต่อนะคะ เห็ด นี่ เหมือนเห็ดนางฟ้าเลยเนาะมาเก็บอะไรเงี้ยนะคะ เนี่ย คล้ายๆเห็ดนางฟ้าเลยอะ ก็เก็บแต่ดอกอ่อนๆนะ น่าจะไม่มีคนกินนะคะ เขาก็เลยไม่เก็บกันอะ มันเยอะเกินอะนะ เนี่ย เก็บแต่ดอกอ่อนๆ